พร้อมกันกับ Morning Nation เพราะว่าวันนี้วันที่
ป๊าป๊า
สิบหก แล้วเป็นวัน ถูกต้องนะครับหลายคนบอกว่าวันนี้เป็นวันแห่งความหวัง
นี่ ใช้สีฟ้าลูกนี่สีอะไรสีอะไร
เป็นวันแห่งโชคลาภนะครับเป็นวันแห่งโชคชะตาที่หลายคนรอคอยเดือนหนึ่งเวียนวนมาสองครั้ง
สีอะไร สีอะไรคะ อันนี้ระบายสีนี่อันนี้ต้องใช้สีฟ้าลูก
ก็ใครมีฤกษ์
อันนี้สีเขียวไม่ใช่วีจิต้องถืออันนี้
ใจใครที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน
วีจิถืออันนี้นะคะ ระบายอย่างนี้
เมื่อวานนี้จริงๆที่นายกลงพื้นที่ยังแซวด้วยนะ
อ่ะทำสิ
ยังไปแซวแบบคุณป้าคุณอาบอกว่ามีแต่ส่องทะเบียนรถนายกนะ
อ่ะทำ
จริง
เออหกผักหกอะไรบ้าง
สีฟ้า
ลองคิดดูว่ามี
สีฟ้าพูดสิสีฟ้า
บรรดารัฐมนตรีลงไปประชุมครมสัญจรปีนี้กันที่กระบี่เยอะรถกี่คัน
สีฟ้า นี่เอาสีฟ้าระบายตรงนี้
มีเลขกี่เลขให้จับตาก็ว่ากันไปแล้วกันอ่ะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ระบายสีฟ้า นี่
เพราะว่าคนเราอยู่ด้วยความหวัง
ไหน วีจิอวดอวด
อย่างไรก็ตามใครที่ตื่นแล้วไม่ว่าจะไปส่งบุตรหลานของท่านไปโรงเรียนหรือว่าออกไปทำงานตามชีวิตปกติไม่ได้
อวดพี่ๆไหม นี่วีจิระบายสีได้แล้วนี่ นี่ครับเก่งไหม
work from home กันแล้ว ถ้าสามารถรับชมเราได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ข้างล่างนี้เลยนะครับสะดวก
เก่งไหมคะ นี่
Facebook Fanpage ก็ได้ Good Morning Nation
นี่วีจิระบายสีได้แล
หรือว่าจะเป็น YouTube ของ
้
Nation Live ก็ได้
วนี่วีจิระบายสีได้แล้ว
ขับรถไปก็ฟังไลฟ์ไปก็ได้นะคะ
เก่งไหมคะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนไม่เจอกับปัญหารถติดนะคะ
ไหน อันทำอันนี้ให้เสร็จอันนี้ไม่เสร็จ
คุณผู้ชมคะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะไปเริ่มที่เทศกาลดนตรีดีกว่านะคะ
อันนี้ต้องสีอะไรอันนี้สีอะไรคะบอกป้าก่อน ฟ้าเออสีฟ้า
หลายคนชอบไป งานคอนเสิร์ตแล้วก็ชอบไปงานนี้ด้วยนะคะ
อันนี้สีอะไรคะ ส้ม
Big Mountain Music Festival นะคะ
นี่ สีส้ม
แต่ปีนี้เขาประกาศว่า
สีอะไรคะ สีอันนี้สีอะไรคะ
ลดจากงานแล้วค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่สิบสอง
สีเดียวกับอันนี้ใช่ไหมคะสีอะไร
แล้วนะคะคุณผู้ชมจัดต่อเนื่องกันมาเนี่ยสิบเอ็ดปีแล้วนะคะประกาศยกเลิกอย่างเป็นทางการค่ะ
ส้ม ส้ม สีอะไรคะ บอกป๊าก่อนสีอะไรคะ
นี่นะคะทางเพจนะคะบอกว่า
ส้ม สีส้มอ่ะอ่ะอันนี้ต้องเอาอะไรเอาสีชมพ
ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนตลอดสิบเอ็ด ปีทีู่ผ่านมา ก็หวังว่าจะได้เจอกันใหูม่นะคะ
สีชมพ
ทีนี้ Big Mountain Music
เล็บให้ด้วยนะโอ้โห สวยจังเลยอ่ะเป่าโอ้สวยจังเลยค่ะ สวยจังเลยอ่ะตัดนะคะอันนี้ด้วย เห็นไหมคะเล็บหนูยาวแล้วเดี๋ยวหนูจะตัดให้หนูสวยๆเก่งจังเลยเล็บไม่ยาวเลยค่ะ น่ารักจังเลย อ่ะทาเล็บด้วยนะคะอืมสีชมพู เออสวยไหมคะ สวยจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะคะตัดอีกเล็บหนึ่ง เดี๋ยวนะคะใจเย็นเย็น โอ้โหดีจังเลยค่ะ สวยมากเลย ดีหรือยังคะหนูว่าดีหรือยังนะอ่ะทาเล็บด้วยนะคะอืมสีชมพูสวยจังเลย อ่ะเล็บนี้ด้วยนะคะเล็บนิ้วด้วยค่ะเก่งมากเลย